สวัสดีครับ มื้อนี้กลับมาอีกแล้วกับทุ่งอีสานบ้านโนนสะแบงนะครับ อันนี้เราสิส่งนครนายกนะครับผม เราก็ยังรับออเดอร์เรื่อยๆ นะครับ ผู้ใดสนใจทักเข้ามาได้เด้อ ตุงใยแมงมุมหรือว่าทุงอีสานนะครับ นี่จากบ้านโนนสะแบงครับ โอ้ย เฮ็ดชุดใดน้อนี่น้อ
เฮ็ดชุดละ 50 บาท
โอ้ 50 บาท ไสเบิ่งมันมีหยังแหน่ 50 บาทได้หลายบ่ ยาวบ่
50 บาท หลายอยู่ค่ะ งามค่ะ งามคุ้มค่าเลยล่ะค่ะ
โชว์ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ 50 บาทได้ประมาณใด
ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ โอ้ สีงามแฮงพี่น้อง นี่
สวยคุ้มค่าอยู่ดอกค่ะ
มีตัวใหญ่ ตัวน้อย แล้วก็ลูกปัดพู่ เฮาใส่ครบเบิดนะครับ ตัวตะขอก็มีเนาะ ตัวตะขอนี่ อันนี้ถักเองแม่นบ่นี่
แม่นค่ะ
ใส่เบิ่งตะขออันนี้เป็นจั่งใด เดี๋ยวเรามาเบิ่ง
ตะขอเปียค่ะ แบบนี้ค่ะ
นี่ถักเปียเอง เป็นงานแฮนด์เมดนะครับ ค่ะ นี่ เหนียวแล้วก็ทนนำนะครับ นี่ เบิ่งรายละเอียด
แล้วก็พันใส่หัวนี่ค่ะ
พันใส่นี่แบบแน่นเลยเห็นบ่ครับ
ค่ะ
อันนี้คือความแตกต่างนะครับ เพราะว่าเราเน้นแบบคงทนให้ได้มาตรฐานนะครับ เราบ่ส่งไปแล้วขาดไวสิบ่เอานะครับ เราต้องส่งของที่มีคุณภาพนะครับ ให้ผู้ที่สนใจที่เพิ่นสั่งไปเนาะ มันก็สิได้ เวลาประดับก็สิได้อยู่ได้โดนนะครับ คุ้มค่า 50 บาทนี่ถือว่าบ่แพงเด้ ทำบุญกับทางวัดพร้อมนะครับ บัดนี้เรามาเบิ่งวิธีการเฮ็ด ผู้ใดอยากลองเฮ็ด เดี๋ยวเรามาเบิ่ง อุปกรณ์ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ก็ใหญ่กว่าตะเกียบมาหน่อยหนึ่งนะ เฮ็ดเป็นเครื่องหมายบวก เสร็จแล้วเราก็ไล่ตามสีที่เราต้องการ บัดนี้ก็ม้วนไปเลย แล้วแต่สิทวนเข็มนาฬิกาหรือว่าตามเข็มนาฬิกาก็ได้ แล้วแต่เราถนัดนะครับ แล้วแต่เราถนัด นี่ม้วนไปจั่งซี้นะครับ ไม้ยังบ่
นี่ค่ะ
เอาลองทดสอบ อันนี้เอาวางไว้ก่อน จั่งค่อยมาต่อ ผู้ลางคนเพิ่นอยากเห็นว่าเริ่มต้นจั่งใด เป็นจั่งใด เอา เดี๋ยวมื้อนี้เฮ็ดให้เบิ่งเลยนะครับ เริ่มจากนี่ เราต้องเตรียม หนึ่ง ไม้ไผ่ที่ อันนี้เหลาเองนะครับ ไม้ไผ่นี่เราเหลาเองนะครับ ญาติโยมเพิ่นมาเหลาเองอยู่นี่ละ อยู่วัดนี่ละนะ อันนี้เพิ่นวัดความยาวแล้วแต่เรากำหนดนะครับ ขนาดใหญ่น้อย นี่ได้มาสองอันแล้ว สองชิ้นแล้วก็มาประกบกันจั่งซี้นะครับ แล้วก็เอาไหมพรมพันตรงกลางนะครับ พันตรงกลาง ตอนนี้เป็นการกะระยะนะครับนี่ บัดนี้ก็ สิกะเบิ่งว่า อันเสมอกันบ่นะครับ นี่ครับ หลังจากพันเสร็จปุ๊บ เรากางออกเป็นเครื่องหมายบวกนะ เครื่องหมายบวก นี่แล้วก็พันให้แน่นบัดนี้ พันให้แน่นเลยนะครับ อันนี้เราอาจสิกะไว้แล้วนะครับ กะไว้แล้ว เราก็มัดได้เลย มันก็สิกางพอดี บางคนที่เพิ่งเข้ามาเฮ็ดใหม่ ก็วัดตรงกลางเลย เอาดินสอหรือปากกาก็ได้มาร์กไว้นะ ตรงกลางแล้วก็มัด แล้วก็คลี่ออกมาเป็นเครื่องหมายบวก เสร็จแล้วก็มัดไขว้ไปไขว้มาให้มันแน่นนะครับ ไขว้ไปไขว้มาให้มันแน่นจั่งซี้ นี่ อันนี้คือ ก็เบิ่งทรงก็คือแน่นแล้ว แน่นแล้วปุ๊บ บัดนี้เราสิไล่ ค่อยๆ ไล่ ไล่ขึ้นเทิงเนาะ เบิ่ง
ค่ะ
นี่เบิ่งชัดๆ
แล้วแต่ถนัดค่ะ
นี่เราสิไล่ขึ้นข้างบน หรือบางคนถนัดถอยหลังก็มีนะ แต่ความถนัดแต่ละคนบ่คือกัน แต่ว่าอันนี้เราหมุนไปเรื่อยๆ นะครับ หมุนไปเรื่อยๆ ขึ้น นี่เราสิม้วนขึ้นบนตลอด เราจะบ่สลับนะ เราจะบ่สลับบนล่างบนล่าง แต่อันนี้คือเราม้วนไปข้างหน้าเรื่อยๆ เลย ม้วนไปเรื่อยๆ ม้วนไปเรื่อยๆ นะครับ นี่จั่งซี้ แล้วก็เวลาม้วนนี่เราลองสังเกตเบิ่งนะครับว่าเราสิดึงไหมพรมนี่ค่อนข้างจะตึงนะครับ เราสิบ่ให้ไหมพรมหย่อน ให้ไหมพรมตึงแล้วเส้นไหมพรมนี่จะต้องเรียงชิดติดกันนะครับ เส้นไหมพรมสิเรียงชิดติดกัน สิบ่มี
ข้างหลังบ่เห็นไม้แบบนี้ค่ะ
รู <laughs> อันไหนก็
ข้างหลังก็สิบ่เห็นไม้ค่ะ
นี่ข้างหลังสิบ่เห็นอันตัวไม้ไผ่เลย คือเราเก็บรายละเอียดนะครับ เก็บรายละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ ก็อยากให้เป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ ผู้ใดสั่งไปแล้วก็ เพิ่นก็พอใจในผลงาน เพิ่นก็ถือว่าคุ้มค่า ผู้ลางคนได้ไปแล้วกลับมาสั่งอีกก็มีนะครับผม เพราะว่าเพิ่นก็เอาไปใส่ร้านค้าก็มี ห้องนอนก็มี รีสอร์ทก็มีนะครับผม ร้านกาแฟ ร้านอาหาร โอ้ หลายนะครับ ผู้ใดสนใจทักเข้ามาได้ ราคาคุยกันได้เด้อ <laughs> ราคาบุญ
ก็สิต่อแบบนี้
ราคาบุญ หลังจากเริ่มตัวนี้แล้ว ต่อไปคันเราสิเปลี่ยนสีบัดนี้เนาะ นี่เราก็มา เนี่ย หลังจากเราคิดว่าได้พอสมควรแล้ว เราก็เปลี่ยนสีนะครับ นี่เปลี่ยนสี แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ตามขนาดที่เราต้องการ แล้วก็สีที่เราได้กำหนดไว้แล้ว อยากได้สีหยังนะครับ เราก็สลับเอานะครับ อันนี้ก็พันไปเรื่อยๆ อันนี้ให้เบิ่งกันแบบยาวๆ เลยนะครับ สำหรับผู้ใด สนใจอยากจะเฮ็ดตุงใยแมงมุมนะครับ มื้อนี้กลุ่มตุงอีสานบ้านโนนสะแบงเฮามาสาธิตให้เบิ่งตั้งแต่ต้นเลย นี่เบิ่งกันแบบยาวๆ ผู้ใดเพิ่งแต่จะเริ่มเฮ็ดนะครับ ถือว่าเป็นขั้นพื้นฐาน พื้นฐานเลยนะ เป็นเบสิก เบสิกเลย ผู้ใดจะเฮ็ดตุงใยแมงมุมต้องเริ่มจากนี่นะครับ สี่เหลี่ยมนี่ก่อนง่ายๆ แบบพื้นฐานนะ จั่งค่อยไปเฮ็ดลายอื่น แบบอื่นไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้คือแบบพื้นฐานสำหรับคนที่สนใจอยากจะเฮ็ดตุงใยแมงมุมนะครับ เราก็พันไปจนได้ขนาดที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าพอแต่ได้ อันนี้นี่ เบิ่งเวลาม้วนเก็บ นี่ เราสิม้วนเก็บจั่งซี้ เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งช้าๆ ม้วนจั่งซี้ปุ๊บ แล้วก็สอดเข้าไป แล้วก็ดึง ประมาณสองเทื่อ
สอง
ถึงสามเทื่อ แล้วแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะอยู่แล้วก็ เราก็ตัดได้เลยนะครับ นี่เรามีกรรไกรน้อย อุปกรณ์ ต่อไป ขั้นต่อไปนี่คือ เปลี่ยนสีใหม่นี่ เราก็สิพัน คือบ่ได้เกี่ยวนะครับ แต่ว่าเราพันทับเส้นให้มันแน่น แล้วเราก็ไปเลยบัดนี้ ไปเส้นต่อไปเลยนะครับ นี่ เราก็เก็บรายละเอียด นี่ เล็มออกนะครับ เราก็พันไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ เอา บัดนี้พอพันไปแล้วมันก็สิไล่มาเป็นจั่งซี้เนาะ เรามาต่อตัวนี้เลยบัดนี้ ตัวนี้สมมุติว่าได้มาสีที่สามแล้ว ก็คือขึ้นแบบเดียวกันเนาะ ขึ้นมาแบบเดียวกัน พันทับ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 ไปเรื่อยๆ จนได้ขนาดที่ต้องการ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีนี้ พอได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็ขยายออกไปเรื่อยๆ จนมาเป็นแบบนี้นะครับ จนมาเป็นแบบนี้ นี่ก็จะได้แต่ละชิ้นนี่เราก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับผม ตัวหนึ่งนี่เกือบ 5 นาทีขึ้น เอา กว่าจะครบ กว่าจะเก็บรายละเอียด เบิ่งตรงนี้นะครับ นี่ ด้านข้างนี่เราก็เก็บรายละเอียดนะครับ เก็บรายละเอียด จะบ่ปล่อยให้เห็นไม้ไผ่เด็ดขาดนะครับ นี่ ตรงนี้เราก็สิเอากรรไกรตัดกิ่งเล็มออกจั่งซี้นะครับ นี่ แล้วก็สิให้เหลือแต่ นี่นะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ นี่ นี่คือการเก็บรายละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราตั้งใจเฮ็ดนะครับ เพื่อทุกๆคนที่สนใจที่สั่งตุงอีสานจากกลุ่มตุงอีสานบ้านโนนสะแบงไปนะครับ อันนี้ แม่นิ่มนะครับ แม่นิ่มเพิ่น มา นั่งเฮ็ด
สวัสดีค่ะ แม่นิ่มว่างจากขายของก็มาเฮ็ดอันนี้ล่ะค่ะ ช่วยพระอาจารย์เพิ่น สร้างวัดค่ะ รายได้เข้าวัดซุบาทซุสตางค์ค่ะ บ่มีหักค่าใช้จ่ายให้ผู้เฮ็ดเลยล่ะค่ะ ช่วยกันเฮ็ดบุญ ช่วยกันหาเงิน เพราะว่าทางวัดมันบ่มีรายได้ ส่วนอื่นเข้ามาหลายก็ค่อยค่อยสร้างค่อยค่อยเฮ็ดค่อยค่อยไปค่ะ ช่วงโควิด มาช่วยกันเฮ็ดบุญเด้อค่ะ อันละ50 บาท
ก็ ถือว่าเป็นราคาบุญเนาะบ่แพงดอกเพราะว่า ตั้งใจเฮ็ดทุกอันแล้วก็เก็บรายละเอียดทุกเม็ดคือกันนะครับให้ออกมาดีที่สุดนะครับผมเพราะว่า อยู่นี่คันบ่ผ่าน QC บ่ส่งนะ ต้องทุกอย่างต้องผ่าน QC นะต้องมาตรวจ นี่ อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็ เบิ่งทางนี้อีกนี่ อันนี้คือเตรียมส่ง นครนายกนะครับอันนี้ เนี่ยครับ นี่ อันนี้เป็น3มิตินะครับ3มิติก็ส่งคือกันนะครับ อันนี้เป็น3มิติชุดน้อย250นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น ตุ่มแขวนแบบสั้น50 บาท นะครับ นี่ หลังจากที่เฮ็ดแล้ว นะครับทั้งตัวใหญ่แล้วก็ตัวน้อยต่อไปเราสิมาต่อหัวเฮ็ดไอ้ตะขอไอ้ที่ห้อยนะครับที่ห้อย อันนี้คือ ใยแมงมุมที่เราถักไว้แล้วนะครับใช้ทั้งเบิดจักเส้นเนาะนี่
6 เส้นค่ะ 6 เส้น
6 เส้นเนาะ 6 เส้นเป็นแบ่งเป็น2
6 เส้น
2 2แล้วถักแล้วปุ๊บได้มาจั่งซี้นี่เราเบิ่ง
แบ่งเป็น2 2ค่ะ
นี่นะครับวิธีที่จะเฮ็ดเข้าชุดตะขอ ที่ห้อยนะครับ พอเฮ็ด เป็นที่
ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
แบบนี้แล้วเราก็พันนะครับเอาพันไปเรื่อยๆ พันก็คือเก็บบ่ให้เห็น นี่บ่ให้เห็นลายจั่งซี้นี่นะครับอันนี้ นี่พันไปพันทับไปเลยนะครับแล้วก็พันให้แน่นดึงไหมพรมให้แน่นนะครับ เราก็พันไปเรื่อยๆจั่งซี้นะครับ เฮ็ด ตามไปเลยเด้อคันไวโพดก็ stop เอาเด้อ <laughs> คันไวโพด
แบบนี้ค่ะ
stop เอาแล้วค่อยๆพันนะครับ เพราะว่าลงใน YouTube แล้วเราเบิ่งย้อนหลังได้นะครับสิหยุดสิเฮ็ด slow เอาก็ได้ มักแบบช้าแบบเร็วเราสามารถเลื่อนได้เบิดเนาะใน YouTube เพราะว่าก็ลงไปแล้วมันก็บ่ไปไสนะครับผม กดเบิ่งซ้ำๆก็ได้นะครับนี่คือเราพันไปเรื่อยๆ จนว่าบ่เห็น
บ่เห็นด้ายเปียล่ะค่ะ
เส้น ด้ายที่เราถักไว้จนกว่าบ่เห็นนะครับ พันไป คันว่ามันสุดแล้วเราก็จั่งเอากรรไกรเล็มออกในส่วนที่เกินนะครับ
นี่ค่ะ
กรรไกรเรา
ในส่วนนี้ก็เอาออกค่ะ
แบบคมเลยนะครับนี่ตัดออก เราสิพันเขาเอิ้นว่าเก็บลายนะครับพันเก็บลายบ่ให้เห็นลายไอ้ตัวที่ถักนั่นนะครับ
ค่ะแบบนี้
บัดนี้เวลาเก็บก็คือเก่าครับเกี่ยวแล้วก็ดึง นี่เกี่ยว แล้วก็ดึงจั่งซี้นะครับ ประมาณ3รอบ เพื่อความชัวร์บ่หลุดแน่นอนนะครับ นะแล้วก็ตัด ต่อไปหลังจากเราเฮ็ดหูเรียบร้อยแล้วนะครับ
จะเป็นแบบนี้
เฮ็ดจั่งใดต่อครับบัดนี้
แล้วก็เฮ็ด อันนี้ค่ะ พู่มันนี่ค่ะ
เฮ็ดพู่หลังจากที่ใส่ ไหมพรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็
เสียบให้มันตรงๆแบบนี้ค่ะเสียบ
แบ่งพู่แล้วก็เสียบเข้ากลางพู่เลยนะครับแทงขึ้นมาแทงเข็มขึ้นมา จากกลางพู่จั่งซี้นะครับ นี่จนสุด เสร็จแล้วเราก็ใส่
อันนี้2 เมตรค่ะ
ลูกปัด 2เม็ดแล้วก็
ละอีก2 เมตรค่ะ
ดอกรักอีกคู่หนึ่ง ก็คือใส่ลูกปัดแล้วตามด้วยดอกรักนะครับนี่ ลูกปัดตามด้วยดอกรัก1คู่แล้วก็ปิดด้วยลูกปัดอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็ห้อยลงมานี่นะครับเสร็จแล้วเราก็นำมา เข้าชุดบัดนี้ ด้านข้างเป็นปีกอันนี้เป็นปีกข้างนะครับใส่ปีกข้างก่อน นี่นะครับเราสิเย็บ นี่เราสิสอดเข็มเข้าจั่งซี้นะครับเพื่อความแน่น นะครับนี่เราสิใช้เข็มสอด เพื่อความแน่นนะครับเราใส่เข็ม
จัก2 รอบค่ะ
ใส่เข็ม
ให้มันแน่น
เย็บเข้าไป เพื่อความแน่น ของตัวพู่
สอดกลับอีกเด้อค่ะ
หลังจากนั้นเราสอดกลับลงมาอีกถือว่าเป็นการเก็บนะครับเก็บลาย เก็บไหมนะครับเก็บไหม เป็นการเก็บไหมเราก็สอดลงมาอีกอย่างหนึ่งมันก็เฮ็ดให้ พู่มีความแน่น แล้วก็เส้นมันสิหนาขึ้นแล้วก็ทนขึ้นนำ นะครับเพราะว่าเรา สอดกลับลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สิเฮ็ดให้บ่ขาดง่ายนั่นเองนะครับผม
ตัดบ่ให้เห็นแดงค่ะ
เสร็จแล้วก็ ตัดบ่ให้เห็นรอยสีแดง นี่ เสร็จเรียบร้อย อีกข้างหนึ่งก็เฮ็ดคือกัน
ข้างหนึ่ง แบบนี้ค่ะ
นะครับแล้วก็สิออกมาเป็นจั่งซี้ นะครับหลังจากนั้น บัดนี้ เราก็สิเอาตัวน้อยที่เราเฮ็ดแล้วนะครับ ตัวน้อยที่เราเฮ็ดแล้วนี่ มาต่อ
อันนี้ก็สอดข้างล่างบ่ให้เห็นปมค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งเวลาสอด
สอดบ่ให้เห็นปม
นี่
ค่ะ
อันนี้คือเราซ่อนปมนะครับบ่ให้เห็น
สอดไปนี่เลยค่ะ
รอย แล้วก็สอดลงมา นี่นะครับ รับรองว่าบ่ขาดแน่นอน ถึงขาดก็บ่ขาดง่าย เอ้า อยู่ได้โดนแน่นนะครับนี่ ยิ่งอยู่ในที่ร่มร่มแหน่นี่ โอ้ย หลายปี แต่ขนาดตากแดดปีหนึ่งยังบ่เป็นหยังนะครับ
แบบนี้เลยค่ะ ก็คือเก่า อันนี้2 เมตรค่ะ
หลังจาก
และอันนี้อีก2 เมตรคือเก่าค่ะ
ซ่อนปมเรียบร้อยแล้ว เราก็มาใส่ลูกปัด แล้วก็ใส่ดอกรักคือเก่านะครับนี่ เนี่ยนะครับ ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็จั่งตามด้วยตัวน้อยนะครับ ตัวน้อยเราก็เบิ่ง
ก็แบบเก่านี่ค่ะ เสียบเข้าไป
นี่ แล้วก็ใส่เข็มเสียบเข้าไป นี่นะครับ แล้วก็ดึงจนฮอดตัวลูกปัดนะครับนี่ อันนี้คือเป็นการต่อตัวนะครับ จากตัวใหญ่มาหาตัวน้อยนะครับ ก็ดึงประมาณ3รอบโดยประมาณนะครับ เพื่อความแน่นนะครับ ข้อต่อนี่ก็สำคัญนะครับ เพราะว่าเวลาลมมานี่มันแกว่งมันหยังซี้ มันก็สิถ่วงน้ำหนัก ยิ่งถ้าเอาไว้กลางแจ้งถูกฝนนี่ ตุงเราก็สิมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นข้อต่อนี่ก็สำคัญนะครับ ต้องเฮ็ดให้
ซ่อนปมไปในพี่เด้อค่ะ
หนานี่ครับ
ซ่อนปมไปพี่บ่ให้เห็น
เราก็สิเชื่องบัดนี้ เชื่องปมไว้ด้านหลังนะครับ ไว้ด้านหลังของตุงแกนหลังนะครับ
ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่
นี่นะครับ เสร็จ ต่อไปก็คือเก่านะครับ การใส่พู่ก็สิเป็นคือตัวที่สาธิตให้เรียบร้อยนะครับผม ก็เฮ็ดนี่นะครับ คือเก่าใส่พู่ เสร็จแล้วตามด้วยลูกปัด ดอกรักนะครับ อันนี้แล้วแต่เราสิออกแบบแล้วแต่เราอยากได้นะครับ อยากจะใส่ลูกปัดจักเม็ด ดอกรักจักคู่ หรืออยากได้ลูกปัดสีอื่นอื่น แล้วแต่เราสิออกแบบเองนะครับ แต่ละหม้องก็แบบบ่คือกัน แล้วแต่ผู้มักนะครับ แล้วแต่ผู้มัก นี่ พอได้แล้วก็มาใส่ด้านข้างปีกข้างคือเก่านะครับ เพราะว่าชุดหนึ่งเราใส่ทั้งเบิดห้าพู่ ห้าพู่นะครับ ลองเฮ็ดตามเบิ่งนะครับผม
สองอันคือเก่า
บัดนี้เรามาเบิ่งพู่อันสุดท้ายนะครับ พู่ชิ้นสุดท้ายที่เราสิใส่จะเป็นพู่ที่อยู่ล่างสุดนะครับ อันสุดท้ายแล้วนี่
แบบนี้ค่ะ แบบเดิม
สอดคือเก่านะครับ เนี่ยครับผม นี่ สอดขึ้นมาแล้วก็ขยับขึ้นมานิด สอดเข็มขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็สอด
กลับไปค่ะ
กลับไปอีก กลับลงมาใส่ลูกปัดนั่นนะครับผม นี่ เป็นการเก็บไหมเก็บลายเนี่ยนะครับ
บ่ถึง เอาแค่นี้ก็ได้
นี่คือเป็นการสอดเก็บ ก็เสร็จหนึ่งชุด นี่ครับผม หนึ่งชุด หนึ่งชุด มื้อหนึ่งเราก็ คันแม่นว่าบ่ได้ไปไสนี่ก็สิได้หลายโตอยู่นะครับ นี่
ได้หลายอยู่ค่ะ
ตุงแขวนแบบสั้น 50 บาทนะครับ สั่งหลายคุยกันได้ <laughs> อาจจะมีส่งฟรีนะครับ นี่ อย่างชุดนี้นี่ส่งฟรีนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็สั่งหลาย เราก็ลดให้ได้นะครับ ตามสถานการณ์ นี่คือตุงแขวนแบบสั้น 50 บาทครับ ขอบคุณแม่นิ่มมื้อนี้
มาสาธิต
มาเป็น ค่ะ มาสาธิต
มาสาธิต
มาสาธิตให้เบิ่ง เป็นวิทยาทานให้กับผู้ที่สนใจอยากจะเริ่มเฮ็ดตุงใยแมงมุมนะครับ นี่ คุณแม่นิ่มจากกลุ่มตุงอีสานบ้านโนนสะแบง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งพร้อมนะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของทางช่องนะ บ่ว่าสิเป็นตุงใยแมงมุมนะ หรือว่าสิเป็นทางสวนพอเพียงเกษตรวิถีพุทธ หลายๆ คลิปจะลงมาให้เบิ่งนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ